มี Galaxy S24 Ultra แล้วไม่มีเคสจาก Araree ได้ไงคะ แบรนด์เกาหลีโด่งดังเหมือนกันที่สำคัญทุกคนอยากดูมากๆเลยใช่ไหมว่าใส่ไปแต่ละอันแล้วจะเป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดู พร้อมกับบอกราคาแล้วตอนท้ายเนี่ยมีโค้ดส่วนลดกันให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพร้อมแล้วเดี๋ยวพาไปดูทีละอันกันเลย เริ่มจากตัวแรกนะคะ ที่เรียกว่าฮอตฮิตมากๆ แล้วก็ขายดีรวมทั้งอุ้มเนี่ยใช้งานอยู่ด้วยนะคะ นี่คือ Araree FLEXIELD ดียังไงเหรอให้ดูกันใกล้ๆแล้วกันค่ะ สิ่งที่ชอบมากๆเลยนะ คือมันเป็นเคสที่สามารถโชว์ด้านหลังนี่เป็นสีตัวเครื่องเนี่ยอย่างอุ้มเนี่ยใช้ Titanium Grey สวยมากดูดิดูดิมันไม่บั่นทอนนะคะ สีที่สวยงามของตัวเครื่องเลย แล้วด้านหลังเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยี micro dot นะคะ เทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยป้องกันการเกิดพวกแบบคราบน้ำต่างๆเนี่ยบางคนนะไปซื้อเคสมานะคะ พอใส่ปุ๊บมันดันมีคราบน้ำทำให้ไม่สวยเนาะที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ค่ะรอบๆกล้องเนี่ยมันจะยกออกมายกขึ้นมาสูงเหนือเลนส์นะคะทำให้เวลาที่เราวางเนี่ยกับโต๊ะอะไรแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าตัวเคสจะป้องกันแทนเรานะ แล้วก็สำหรับด้านข้างนะคะ ด้านข้างเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนต้องระวังมากๆนะ เพราะว่าตัวเครื่องมันเหลี่ยมใช่ไหมมันมีโอกาสไปกระเทาะนู่นนี่นั่นเยอะมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยปุ่มกดต่างๆเนี่ยกดได้สบายๆเลยทุกปุ่มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ มีตรงนี้สามารถที่จะใส่สายคล้องได้ด้วยเผื่อใครชอบห้อยมือถือนะคะ ก็มาใส่ได้ที่ตรงนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็ปุ่มทุกอย่างนะถูกวางมาอย่างดีนะคะ สามารถกดนะตัวปากกาได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าอุ้ยเดี๋ยวจะเอาออกยากหรือเปล่า รวมทั้งด้านหน้าเองค่ะ อันนี้เนี่ยอุ้มกติดกระจกนะคะ ที่เป็น Araree Core ตัวนี้อยู่ด้วยนะ แต่เท่าที่ทดสอบมาสามารถใส่เคสนี้นะคะ กับทุกกระจกได้เลยไม่มีปัญหานะคะ รวมทั้งตัวของมันเองก็จะยกนะคะ เหนือหน้าจอขึ้นมานิดนึงเผื่อใครนะคะชอบวางคว่ำก็ไม่ต้องห่วงนะอันนี้คือดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้เองนะคะ ก็จะผ่านการทดสอบเนี่ยที่ 1.2 เมตรมาด้วย นี่เป็น 1.2 เมตร Drop Test นะคะ ระดับ Military Grade นะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสี clear นะคะ เดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะลองเป็น Clear Black ให้ดู จริงๆตัวนี้ดีมากเลย เพราะว่าวัสดุของเขาเนี่ยมันเป็น TPU ใช่ไหมอุ้มให้ดูใกล้ๆนี่พอมันเป็น TPU นะคะ มันก็จะนิ่มหน่อยนึงนะ มันจะนิ่มแต่ว่ามันไม่ย้วยนะ พอมันนิ่มปุ๊บนะคะ มันก็จะใส่ง่ายถอดง่ายนะ แล้วก็ตัวนี้เขาเคลือบสารกันเหลืองมาให้ใช้งานได้อย่างยาวนานนะคะ อันนี้เป็นสี Clear Black นะเดี๋ยวใส่ Clear Black นะคะ ให้ดูกับเครื่อง Titanium Grey นิดหนึ่งเป็นไงนี่ใส่ง่ายจริง เอามันก็หล่อนะ มันก็หล่ออีกแบบนะ อันนี้ได้เป็นสีเทาๆนี้ก็จะดำเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ให้ดูด้านหน้าประมาณนี้ ก็สวยดีนะ อันนี้เป็นสำหรับรุ่นที่เป็น FLEXIELD นะคะ เดี๋ยวไปดูรุ่นถัดไปดีกว่า เอ้ยลืมบอกราคา FLEXIELD เนี่ยราคาเบามากนะคะ อยู่ที่ 590 บาท แล้วคุณสามารถจะใส่นะคะ ใช้งานร่วมกับตัว Samsung Pay นะคะ หรือว่า Wireless Charger เนี่ยได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ ซื้อตัวเดียวเนี่ยถือว่าจบเลยมาอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากค่ะ รุ่นนี้ชื่อว่า DUPLE M นะคะ จะมีแบบ clear กับแบบ Matte Black นะคะตัวนี้ข้อดีสุดๆไปเลยก็คือรองรับการใช้งาน MagSafe นี่อย่างที่เห็นกันดูตัวจริงกันเลยดีกว่า 2 สีหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคน จะบอกว่าเป็นอันนึงที่บางมากนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันเท่มาก ความเท่มันคือการที่มันมี 2 วัสดุเป็นไงดูกันนะคะ วัสดุของเขาเนี่ยด้านหลังจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะขอบด้านข้างของเขาเนี่ยจะเป็น TPU แบบนิ่มๆ อันนี้จะนิ่มนะ ข้างหลังจะแข็งนะคะทำให้มันทำได้ค่อนข้างบาง เวลาที่ใส่เข้ากับเครื่องของเรานะคะ นี่ใส่ง่ายมากนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวขอบเครื่องเป็นรอยด้วย เพราะว่าด้านข้างเนี่ยได้ความเป็น TPU อยู่นะคะ ทุกอย่างปุ่มกดต่างๆ กดง่ายค่ะ แล้วก็คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้เลยก็คือตัวกล้องนะมันจะยกขึ้นมานะคะ ขอบกล้องเนี่ยจะยกขึ้นมาเหนือเลนส์หน้าจอเช่นเดียวกันค่ะ ขอบเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตัวขอบของมันเนี่ยยกขึ้นมาเหนือหน้าจอนะคะ วางคว่ำวางหงายสบายๆมากเลย และที่เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ก็คือตัวนี้จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี MagSafe นะ คุณสามารถเนี่ยเอาไปใช้งานนะคะ กับอุปกรณ์ที่เป็น MagSafe ต่างๆ ได้สบายๆเลย แล้วเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือมุมๆของเจ้าตัวนี้มันจะมีนะคะ Air Pocket นะที่เพื่อกันกระแทก ปกติมือถือนะคะ มันจะลงมุมนะ เวลาที่มันบังเอิญตกนะ ไม่ได้ตั้งใจปล่อยอะไรเงี้ย มันจะลงตามมุมๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมี Air Pocket ขึ้นมาช่วยเสริมค่ะ ตัวนี้เนี่ยผ่านนะคะ Military Drop Test เนี่ยอยู่ที่ 1.2 เมตร เช่นเดียวกันเนาะ ใครที่ชอบใส่สายคล้องนะคะ ตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มจะใส่อีกสีนึงให้ดูด้วยนะคะ เวลาถอดก็ง่ายนะ ด้วยความที่ขอบมันเป็น TPU นะคะ ก็จะค่อนข้างถอดแล้วก็ใส่เนี่ยง่ายหน่อย สีดำก็เท่นะ ดำด้านด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น MagSafe ตรงนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ 990 บาทเอง เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่อุ้มแนะนำเลยนะคะสำหรับของ Araree มาถึงตัวนะคะที่น่าจะฮอตฮิตไม่แพ้กันนี่คือ Araree Air Dome หน้าตามันจะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ วัสดุเนี่ยจะเป็น TPU ขึ้นลายพิเศษนะ แล้วก็ที่ขอบด้านข้างตรงนี้ค่ะ มันจะกันลื่นมาให้คือเอาเป็นว่าตัวนี้เหมาะสำหรับสายคนที่แบบชอบทำมือถือตกนะคะ แบบบังเอิญอาจจะหลุดมือนะ แล้วข้อดีมากๆอย่างคือน้ำหนักมันโคตรเบาเลยอ่ะอุ้มใส่ให้ดูกันเลยนะคะ ใส่ง่ายถอดง่ายนะ แล้วปุ่มต่างๆค่ะ ถูกวางมาแบบว่าพอดิบพอดีเลย ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถจับและรู้สึกว่าสัมผัสถึงตัวเครื่องเนี่ยได้มากที่สุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ แล้วตรงนี้เขาเอามาตัดกับสีเทาก็เลยหล่อแบบนี้เลยทุกคน ตัวนี้เองนะคะจะสามารถใช้งานเนี่ยกับพวก Samsung Pay หรือว่า Wireless Charger ได้เลยนะ เมื่อกี้ให้ดูปุ่มไปแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็มีสายคล้องเช่นเดียวกันใครอยากจะเท่แล้วอาจจะใส่แบบสายคล้องเป็นแท็กอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเหมาะเลยทีเดียว แล้วก็เห็นมันบางๆแบบนี้ เหมือนกับตัวอื่นเลยค่ะ ก็คือตัวขอบกล้องนะคะ ก็จะยกขึ้นมาสูงกว่าเนาะ ตัวขอบหน้าจอนะคะ ก็จะยกขึ้นมาเหนือ นี่ขนาดติดกระจกแล้วนะ มันยังขึ้นมาเหนืออีกนิดนึงนะคะ อันนี้คือ work มากๆสำหรับการใช้งาน ตัวนี้เนี่ยจะผ่านการ drop test นะคะ ที่ความสูง 1.2 เมตร และอย่างที่บอกไปวัสดุ TPU เนี่ยพรีเมียมมากๆค่ะ รับรองไม่ติดลายนิ้วมือให้หงุดหงิดใจนะ <laughs> ตัวนี้ราคา 650 บาทค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยชอบเลยนะ โดยเฉพาะผู้ชาย ไหนๆก็มาเล่าแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูอีก 2 รุ่นละกันนะ รุ่นนี้คือ Mustang Diary มีหลากหลายสีมากๆเลย เหมาะสำหรับใครนะคะที่ชอบใส่เคสเนาะ แล้วก็ใส่การ์ดไปด้วยในตัวนะคะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ แวบ วัสดุตรงนี้จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะคะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็จะนิ่มๆแบบนี้เนาะ ตัวนี้ใส่การ์ดได้ 3 การ์ดนะคะ ใส่แบงค์ยังได้เลย นี่มีช่องใส่แบงค์นะคะ แล้วก็ปิดแบบนี้ เวลาคุยนะคะ ก็สามารถคุยผ่านเคสได้เลยนะ มีหลายสีให้เลือกค่ะ ด้านหลังก็จะแอบโชว์สีตัวเครื่องเนี่ยนิดนึงเท่ๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ Mustang Diary นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,290 บาท แล้วพอเราพูดถึง Araree เราไม่พูดถึง Nukin ได้ไงนะคะ Nukin เป็นอะไรที่แบบดีมากสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่เคสหนาๆแบบอุ้มนะคะ วันนี้มีมาให้ดู 2 สีเลยนะ ทั้ง clear แล้วก็ clear matte ค่ะ เดี๋ยวอุ้มใส่ clear ให้ดูก่อนละกันเนาะขออนุญาตใส่ไปนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นอันนึงที่ทำให้ใส่นะคะ แล้วเครื่องบางมาก น่าจะบางแบบที่สุดแล้วมั้งในทั้งหมดนะคะที่มีอยู่นะตอนนี้นะ ราคาสี 2 สีนะ ราคาเท่ากันเลยอยู่ที่ 650 บาทนะคะ บางมากดูดิ เป็นตัวที่รู้สึกว่าจับแล้วสัมผัสนะคะ ถึงตัวเครื่องแล้วก็ได้โชว์สีเต็มๆแบบนี้นะ ถ้าใครอยากได้แบบเป็นอีกเนื้อหนึ่งเนาะก็เป็น TPU ก็จะต้องเป็นตัว Air Dome นะคะ ถึงจะได้ feeling ประมาณนี้อ่ะใส่ตัวนี้ให้ดูด้วยแบบด้านนะคะฟึบโอเค มันก็จะเท่ขึ้นมาอีกแบบนึง เพราะว่าสี Titanium Grey แบบนี้นะคะ แล้วเจอแบบด้านแบบนี้ก็คล้ายๆกับติดฟิล์มด้านเนาะก็จะเท่ๆขึ้นมาแบบนี้อ่ะอันนี้ 650 บาทเท่ากัน และหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าอุ้มติดกระจกอะไรนี่กระจกมันหน้าตาแบบนี้ทุกคน มันชื่อ Araree Core นะคะ Araree CORE GLASS มันมี 2 แผ่นนะในกล่องเดียวค่ะ ราคาอยู่ที่ 750 บาท ติดดีเลยนะ ค่อนข้างบางด้วย แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าจอเนี่ยลื่นขึ้นกว่าเดิมอีกมั้งและไหนนะคะก็มีเคสเนี่ยมาโชว์เยอะแยะมากมาย วันนี้อุ้มมาพร้อมกับโค้ดส่วนลดจากทาง Araree ด้วยนะคะ เพียงแค่ใส่โค้ด IAUM araree IAUMARAREE นะคะ คุณได้รับส่วนลดเนี่ย 10% ไปเลยนะ ใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ เข้าไปที่เว็บของ casecrazy.com นะคะ แล้วก็เข้าไปกรอกโค้ดนะ เพื่อซื้อนะคะ ตัวไหนก็ได้เลย แต่ว่าต้องบอกก่อนนิดนึงนะคะ ว่ารีบเข้าไปก่อนที่โค้ดจะหมดกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ใน description ด้านล่างค่ะ เอาว่าวันนี้ค่ะผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เคสที่คุณถูกใจเหมือนอุ้มแล้วล่ะจากทาง Araree นะคะ ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ